เป็นห้าระดับเราก็บันทึกไป นะครับ ในข้อ สามจุดเจ็ด การเคลื่อนไหวของข้อเราก็ต้องตรวจดูข้อ ในทิศทางต่างๆที่มีปัญหา เช่นไหล่นะคนไข้เป็นไงครับยกแขน นะหวีผมได้ไหมใส่เสื้อได้ไหม นะครับอย่างนี้ แล้วเจ็บ นะยกแล้วแข็ง ติดก็ว่าไปนะครับโดย สามจุดแปด คือการปวดครั้งนี้ จะวัดประจำวันหรือไม่ก็สังเกตบางคน นะบางคนก็หวีผมไม่ได้ใส่เสื้อชั้นในไม่ได้ อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบันทึกลงไปด้วย แล้วก็ใน สามจุดเก้า นี้ก็ ก็ดูว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองหรือดูแลตัวเอง ได้อย่างไรบ้าง นะครับ นะ อย่างไรบ้างก็คืออาจจะมีการช่วยเหลือด้านนวดการอบประคบตัวเองการกินยานะครับ แล้วก็อาจจะถามประวัติว่าเคยรักษาอะไรมาบ้างไปหาหมอมาไหมหมอตรวจหมอเอ็กซเรย์เป็นยังไง นะครับผลเป็นยังไงบ้างผลการรักษาหรือผลที่จะไปตรวจวินิจฉัยมาเป็นอย่างไร ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราก็มาประมวลกัน นะครับแล้วก็สรุปผลการวินิจฉัยหรือ หรือผลสรุป เป็นว่าคนไข้คนนี้มีอาการอะไร นะครับบางคนก็อาจจะบอกว่าเป็น โรค ยอกหลังเดี่ยวหลังคู่นะครับหรืออาจจะปวดหลัง ชาอะไรก็ว่าไปในรูปของแบบรูปแบบของแพทย์แผนไทยเรา แต่ในทางแผนปัจจุบันหรือแผนทั่วไปนั้นก็อาจจะ ถ้ามีความรู้มากก็อาจจะวินิจฉัยเพิ่มเติมไปได้ถ้ามีการตรวจละเอียด นะครับว่าเป็นโรคเกี่ยวกับ <coughs> นิ้วล็อกไกปืนนะครับ นะครับอันนี้หรือเป็นโรคเกี่ยวกับลมปลายปัตคาด บ่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แต่ตัวทั่วไปแล้วเราก็คงจะพูดในลักษณะ หมายความว่า นะครับ แผนรักษาก็คือกระบวนการหรือวิธีการที่เราจะใช้การรักษาทั้งหมดเช่นอาจจะมีการนวด นะครับมีการอบประคบมีการแนะนำท่าบริหารร่างกาย นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการวางแผนรักษาว่าเราจะทำรักษาด้วยวิธีไหนกับคนไข้ของเรา นะฮะ อันนี้ ส่วนการนวดทีนี้เราก็ต้องมีความรู้เรื่องการนวด เมื่อมีความรู้การนวดแล้วเรานวดอย่างไรเรานวดใช้เทคนิคอะไรเราก็จะต้องมีการบันทึกไว้ เพื่ <coughs> อเป็นข้อมูลเพื่อที่ว่าวันหลังเรามารักษาเราก็จะได้รู้เปรียบเทียบผลของการนวดและวิธีการ ว่าผลออกมาเป็นอย่างไร นะครับ ใน นี้เรื่องการนวดก็เป็นแผนภาพเดิมที่เราคล้ายๆเป็นรูปภาพเดิม นะที่เรารู้ตำแหน่งแล้วทีนี้เราก็จะวางแผนหรือรักษาโดยการนวด ในการนวดการบันทึกลงไปในแบบฟอร์มนะครับ ก็ให้ผู้นวดเนี่ยทำเครื่องหมายกากบาท ลงบนตำแหน่งจุดนวด นะ เช่นจุดลมดูดสะบักหรือสะบักจม นะครับพวกนี้เราก็จุด เราก็กากบาทลงไปว่าเราเป็นจุดอะไรแล้วอาจจะเขียนกำกับไว้ด้วยว่าจุดนี้เป็นจุดแก้อะไร นะครับ นะครับตรงตำแหน่งที่นวดเนี่ยนะครับ แต่ถ้า เป็นบนตำแหน่งที่จุดนวด ส่วนการใช้เครื่องหมายดอกจัน นะดอกจันที่ลงบนตำแหน่งจุดนวด ที่เน้นนะอันไหนที่เราตำแหน่งไหนที่เราเน้น เราอยากเช่นเราเน้นย้ำไปย้ำมาตรงบริเวณนั้นก็ให้กาดอกจันไว้ ส่วนแนวที่เราใช้กานวดเราก็จะลากเส้นประไป นะครับลากเส้นประ ไปเช่นแนว แนวขาด้านนอกแนวบริเวณต้นขา นะครับเราก็แนวเส้นประให้รู้ว่าแนวที่เรานวดนั้นนวดอย่างไร หรือแนวแขนด้านในเส้นหนึ่ง นะแขนด้านในเส้นสอง นะอันนี้เราก็เรียนคนที่บันทึกตรงนี้ก็ต้องผ่านการนวดพื้นฐานมาแล้วโดยเฉพาะในปีที่หนึ่งที่เราผ่านมาแล้ว นะฮะหรือบางทีเรานวดในแนวเส้นประธานสิบ นะครับ เราไปนวดแนวเส้นประธานสิบไหนบ้างเช่นอีทาปิงกลา สุมนาการัทลีนะเราก็ระบุลงไปว่า ในแนวที่นี้เราอาจจะนวดหลายเส้นเราก็เขียนไปนะครับ ส่วนน้ำหนักที่ใช้นวดก็จะแบ่งเป็นสาม ระดับกว้างๆคือน้อยปานกลางหรือมาก นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เราก็อาจจะมีเราก็ควรจะกำหนดลงไปว่าใช้น้ำหนักปานกลาง นะครับนอกจากบริเวณคนที่เป็นแข็งมากๆตึงมากๆและเขาต้องใช้แรงเยอะก็อาจจะบอกว่าใช้แรงมาก จำนวนการซ้ำกี่รอบ นะฮะก็คือแนวที่เรานวดตรงนั้น เราใช้ซ้ำกี่รอบสามรอบห้ารอบ นะครับ บางครั้งเราก็บันทึกลงไปในส่วนนี้หรือเราอาจจะบันทึกลงไปในรูปภาพด้วยก็ได้ นะครับ ส่วนของร่างกายที่ใช้เช่นนิ้วโป้ง นะส้นมือฝ่ามือหรือใช้ศอกนะครับเราก็อาจจะ บอกไปให้ละเอียดมากขึ้น <coughs> ส่วนใน หกจุดหก นั้นยาหรือสมุนไพรที่ใช้ทานนวดก็อาจจะเป็นน้ำมันนวดส่วนประกอบสำคัญอ่าไม่ต้องเขียนไปทั้งหมดนะครับอาจจะมีไพล นะครับมี ขมิ้นนะครับมีการบูรพิมเสนอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ และส่วนที่ หกจุดเจ็ด เป็นส่วนอื่นๆที่เราอาจจะระบุเพิ่มเติมในส่วนที่ข้ออื่นไม่ไม่ได้บอกไว้ นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการ การแนะนำอะไรต่างๆได้นะครับเรื่องอาหารการกินวิธีการดูแล นะในส่วนอื่นนี้ก็สามารถที่จะ เสริมเสริมนะฮะเขาเป็นการเว้นวรรคแล้วก็เสริมลงไปนะครับนี่ก็เป็นรูปภาพนะครับเช่นเรานวดเราก็ก็จะเป็นภาพเส้นใหญ่ นะครับเราก็จะมีทั้งการกากบาทหมายถึงตำแหน่งที่จุดนวดดอกจันก็คือจุดที่เราเน้นแล้วก็ถ้าเป็นแนวเส้นปากก็คือแนวที่เรานวดเราอาจจะเขียนเพื่อเพิ่มความชัดเจนลงไปในรูปภาพว่าแนวที่เรานวดนั้นเรียกแนวอะไรก็ได้นะครับหรืออาจจะกำกับลงไปว่าแนว แขนด้านในเส้นหนึ่งนะครับแถวด้านในเส้นหนึ่งซึ่งเราลากมานี่นวดกี่รอบสามรอบห้ารอบด้วยน้ำหนักปานกลางก็อาจจะสามารถสเก็ตลงไปหรือเขียนเพิ่มเติมลงไปในในแผนภาพนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจบในส่วนของการบันทึกผู้ป่วยในตอนที่สองซึ่งอาจารย์ก็มาถึงในตอนที่ ที่การบันทึกรูปภาพการบันทึกการนวดลงไปในแผนภาพนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในตอนที่สามนะครับ